สวัสดีครับ เรารู้ว่าหัวใจของทฤษฎีวิวัฒนาการก็คือ ธรรมชาติจะคัดสรรสิ่งมีชีวิตที่เหมาะสมให้ดำรงอยู่ต่อไป ส่วนสิ่งมีชีวิตไหนไม่เหมาะสมก็จะถูกคัดออกให้สูญพันธุ์ แล้วผมก็ได้รับคำถามมากมายว่าทำไมการรักร่วมเพศยังถึงมีอยู่ พวกเขาไม่สามารถสืบพันธุ์ได้ พวกเขาควรจะสูญพันธุ์ไปนานแล้ว ไม่ใช่หรือ แล้วการรักร่วมเพศเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้หรือเปล่า เราสามารถเลือกได้ว่าจะชอบผู้ชายหรือชอบผู้หญิงได้หรือไม่ สปอยไว้ก่อนเลยนะครับว่า เรื่องนี้มันอยู่ในยีน เราไม่สามารถควบคุมมันได้ และรสนิยมรักร่วมเพศอาจจะเป็นคีย์สำคัญที่ทำให้เผ่าพันธุ์มนุษย์แข็งแกร่ง ไม่สูญพันธุ์ในอดีตก็เป็นได้ครับ โดยมันเป็นยังไงนั้นไปติดตามกันได้เลยครับ โดยเนื้อหากว่า 60% ของคลิปนี้ ผมก็ได้นำมาจากหนังสือที่ชื่อว่า 500 ล้านปีของความรัก ที่เขียนโดยหมอเอล ชัชพล เกียรติขจรธาดา ถ้าใครฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถไปหาซื้ออ่านได้แบบละเอียดที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะครับ แล้วในคลิปนี้ก็จะเน้นเนื้อหาไปที่เกย์หรือกระเทย หรือว่าชายรักชายนะครับ เพราะว่างานวิจัยของพวกเขามีค่อนข้างเยอะ หาอ่านค่อนข้างง่าย และด้วยความที่มันมีเยอะมาก เนื้อหาแต่ละอย่างก็ค่อนข้างน่าสนใจ จนผมไม่ค่อยอยากตัดเนื้อหาอะไรออกไปเลย ดังนั้นคลิปจะค่อนข้างยาวหน่อย และผมอาจจะแบ่งออกเป็น 2 ตอนหรือ 3 ตอนนะครับ แต่ขอชี้แจงนะครับว่างานวิจัยเหล่านี้ก็คือ แนวโน้มว่าเกย์และกระเทยส่วนใหญ่มักจะเป็นแบบไหน แต่มันไม่ใช่กฎตายตัวที่เกย์และกระเทยทั้งโลกจะต้องเป็นแบบนี้ มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ร่างกายของมนุษย์มันซับซ้อนมากนะครับ มีปัจจัยหลายอย่างที่จะสร้างให้เรากลายเป็นคนยังไง และมีอีกหลายอย่างที่เรายังไม่รู้ สิ่งที่ผมเล่าในคลิปนี้ก็จะเป็นเพียงแค่ข้อมูลที่เรารู้ในปัจจุบันเท่านั้นนะครับ ในอนาคตนักวิทยาศาสตร์อาจจะค้นพบอะไรใหม่ๆ มีงานวิจัยใหม่ๆ ที่ขัดแย้งจากสิ่งที่ผมเล่าก็ได้นะครับ ผมคิดว่าเราสามารถพูดได้ว่าสังคมมนุษย์กำลังเดินไปในทิศทางที่ยอมรับความหลากหลายทางเพศได้มากขึ้น และคำว่าหลากหลายทางเพศเนี่ยมันก็หลากหลายมากจริงๆนะครับ ไม่ได้มีแค่เกย์กระเทยทอมเลสเบี้ยนเท่านั้น แต่มันเป็นสเปกตรัมที่ใหญ่มาก อย่างเช่นเกย์ก็คือผู้ชายที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้ชาย และชอบผู้ชายด้วยกัน ส่วนกระเทยก็คือผู้หญิงที่ถูกกักขังในร่างของผู้ชาย และชอบผู้ชายเหมือนกัน ในทางตรงข้ามเลสเบี้ยนก็คือผู้หญิงที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงอยู่ แต่ชอบผู้หญิงด้วยกัน ส่วนทอมก็คือผู้ชายที่ถูกกักขังในร่างของผู้หญิง และชอบผู้หญิงเหมือนกัน แต่มันก็ยังมีกระเทยที่ชอบผู้หญิง พวกเขาก็คือผู้หญิงที่ถูกกักขังอยู่ในร่างของผู้ชาย รักสวยรักงาม อยากแต่งหญิง แต่ว่ามีรสนิยมทางเพศชอบผู้หญิงไม่ต่างจากผู้ชาย หรือในทางกลับกันก็มีทอมที่ชอบผู้ชายเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างสับสนเลยทีเดียวใช่ไหมครับ โอเค บางคนอาจจะบอกว่าจริงๆแล้วคำว่าเกย์ใช้ได้ทั้งชายรักชายและหญิงรักหญิง ซึ่งมันก็ถูกตามนั้นนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ผมขอใช้เกย์แทนคำว่าชายรักชาย ส่วนเลสเบี้ยนแทนหญิงรักหญิงก็แล้วกันนะครับ ลองยกตัวอย่างง่ายๆดูนะครับ ทอมกับเลสเบี้ยนเป็นแฟนกัน ก็โอเคปกติดี ทอมชอบผู้หญิง เลสเบี้ยนก็ชอบผู้หญิงเหมือนกัน ถึงแม้จะเป็นทอม เลสเบี้ยนก็ยังคงโอเคอยู่ดี แต่ต่อมาทอมมั่นใจแน่ๆแล้วว่าตัวเองเป็นผู้ชาย ก็เลยไปผ่าตัดแปลงเพศให้กลายเป็นเพศชาย ตัดหน้าอก เสริมอวัยวะเพศ กินฮอร์โมนเพศชาย ไว้หนวดไว้เครา ซึ่งหลังผ่าตัดคู่รักคู่นี้ก็ยังรักกันดีอยู่ เราจะเรียกเลสเบี้ยนคนนี้ว่าหญิงรักหญิงได้หรือไม่ เพราะร่างกายภายนอกของคู่รักไม่มีความเป็นหญิงอีกต่อไปแล้ว หรือผู้หญิงบางคนเวลาอยู่โรงเรียนหญิงล้วนก็มีแฟนเป็นผู้หญิง แต่พอเรียนจบออกมาก็มีแฟนเป็นผู้ชาย และไม่เคยกลับไปมีแฟนเป็นผู้หญิงอีกเลย หรือผู้ชายบางคนเหมือนจะเป็นเสือใบ สามารถมีเพศสัมพันธ์เพื่อความสนุกได้ทั้งกับผู้ชายและผู้หญิง ทั้งสองเพศ กระตุ้นอารมณ์ทางเพศของเขาได้ทั้งคู่ แต่ถ้าจะมีคู่รัก เขาเลือกจะรักกับผู้หญิงเท่านั้น ไม่เลือกรักกับผู้ชาย จะเห็นว่ารสนิยมทางเพศมันมีสเปกตรัมที่หลากหลายมากๆเลยนะครับ เราไม่สามารถฟันธงได้ว่าเพศตรงกลางมีกี่ประเภทอะไรบ้าง จริงไหมครับ แล้วบทความทางวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ก็จะแบ่งเพศในตัวคนหนึ่งคนเป็น 3 ประเภท ดังนี้นะครับ 1 ก็คือ biology sex 2 ก็คือ gender identity และ 3 ก็คือ sexual orientation โดย biology sex ก็คือเพศที่ถูกกำหนดโดยชีววิทยา หรือโครโมโซมของเรา XY คือผู้ชาย และ XX คือผู้หญิง ส่วน gender identity ก็คือความรู้สึกว่าตัวเองเป็นเพศอะไร และ sexual orientation ก็คือความรู้สึกสนใจในเพศไหน ซึ่งทั้ง 3 อย่างนี้ไม่จำเป็นต้องสอดคล้องกันนะครับ จริงๆ แล้วเราสามารถพบพฤติกรรมการมีเพศสัมพันธ์ในเพศเดียวกันได้ในสิ่งมีชีวิตแทบทุกสปีชีส์ถ้าเรามีเวลาศึกษามันมากพอนะครับ หนึ่งในงานวิจัยเรื่องนี้ที่น่าสนใจก็คือ งานวิจัยของดรแอนนี่เพอร์กิน ดรเพอร์กินได้พบพฤติกรรมการรักร่วมเพศในแกะ โดยที่แกะตัวผู้บางตัว จะเลือกมีเพศสัมพันธ์เฉพาะกับแกะตัวผู้เหมือนกันเท่านั้น และดรเพอร์กินก็ยังพบว่าสาเหตุของเรื่องนี้มันเกิดตั้งแต่ตอนที่แกะตัวนั้นยังเป็นตัวอ่อนอยู่ในครรภ์ ระหว่างที่สมองของตัวอ่อนกำลังพัฒนาอยู่นั้น จะมีสมองส่วนหนึ่งที่เรียกว่าระบบลิมบิกหรือ limbic system ซึ่งประกอบไปด้วยไฮโปทาลามัส อะมิกดาลา และฮิปโปแคมปัส แต่เราไม่ต้องสนใจชื่อพวกนี้ก็ได้นะครับ แค่ให้รู้ว่าระบบนี้มันทำหน้าที่ควบคุมเรื่องอารมณ์ และแน่นอนว่า sexual orientation ความรู้สึกสนใจเพศไหน เพศไหนมีเสน่ห์ดึงดูดเราได้ ก็อยู่ในสมองส่วนนี้เช่นกัน ซึ่งสมองของแกะตัวผู้และแกะตัวเมีย จะมีโครงสร้างที่ต่างกัน ทำงานไม่เหมือนกัน โดยปกติแล้ว สมองของแกะตัวผู้จะสนใจเฉพาะแกะตัวเมีย และสมองของแกะตัวเมียจะสนใจเฉพาะแกะตัวผู้ แต่ดร.เพอร์กินพบว่าสมองของแกะตัวผู้ที่รักร่วมเพศนั้น ถูกพัฒนาตั้งแต่ในครรภ์ให้มีโครงสร้างสมองคล้ายแบบตัวเมีย ดังนั้นมันจึงมีความสนใจในเพศผู้ด้วยกัน ซึ่งเหตุการณ์เดียวกันนี้ก็เกิดขึ้นในสมองมนุษย์นะครับ มนุษย์ก็มีสมองส่วน limbic system เช่นเดียวกับแกะ จริงๆ แล้วสมองส่วนนี้เป็นสมองที่พัฒนามาเมื่อราวๆ 150 ล้านปีที่แล้ว เป็นสมองของสายพันธุ์สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่บรรพบุรุษสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมยุคแรกๆ ได้วิวัฒนาการขึ้นมา แล้วส่งต่อมาถึงเรา มีงานวิจัยมากมายที่สแกนสมองของเหล่าชายรักชาย เพื่อหาคำตอบว่ามันทำงานยังไง อย่างเช่นที่ Human Sexuality Lab ที่ชิคาโก Northwestern University พวกเขาพบว่าสมอง limbic system ของเกย์จะมีโครงสร้างและการทำงานเหมือนสมองของผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย โดยผู้ชายที่มีสมองแบบนี้ จะถูกกระตุ้นให้มีอารมณ์ทางเพศ หรือหลงเสน่ห์กับผู้ชายด้วยกัน ไม่ใช่กับผู้หญิง โดยเราเรียกระบบที่ทำงานตรงนี้ว่า sexual attraction circuit จากหลาย ๆ งานวิจัย เราคงพูดภาพรวมได้ว่า สมองของเกย์และกระเทย จะมีแนวโน้มคล้ายกับของผู้หญิงมากกว่าของผู้ชาย ส่วนสมองของทอมและเลสเบี้ยน จะคล้ายกับสมองของผู้ชายมากกว่าของผู้หญิง เช่น สมองของผู้ชายจะมีแนวโน้มสมมาตรน้อยกว่าสมองของผู้หญิง โดยสมองซีกขวาของผู้ชายจะใหญ่กว่าสมองซีกซ้ายเล็กน้อย ซึ่งสมองของทอมและเลสเบี้ยนก็จะมี pattern แบบนี้ด้วย ส่วนสมองของผู้หญิงมักจะมีความสมมาตรกัน สมองทั้งสองข้างจะมีขนาดเท่ากัน ซึ่งสมองของเกย์และกระเทยมักจะเป็นแบบนี้ด้วยเช่นกัน หรือเมื่อตกอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายหรือน่ากลัว สมองของผู้หญิงส่วนที่ทำงานด้านความกลัวหรือความกังวล จะทำงานโดดเด่นกว่าสมองส่วนอื่น ซึ่งเกย์กับกระเทยก็เป็นแบบนั้น ในขณะที่สมองของผู้ชาย ส่วนที่ทำงานด้านความดุร้าย จะทำงานโดดเด่นกว่า ซึ่งสมองของทอมและเลสเบี้ยนก็มีแนวโน้มจะเป็นแบบนี้ด้วยเช่นกัน ส่วนนี้ก็คือรายละเอียดเปรียบเทียบสมองของผู้ชายและผู้หญิง กับกระเทยเกย์ทอมเลสเบี้ยน ที่ผมนำมาจากบทความวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับสมอง เพื่อใครสนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ นอกจากการตรวจสอบสมองแล้ว ยังมีการทดสอบเพื่อยืนยันพฤติกรรมการรักร่วมเพศด้วย เช่น ที่ Human Sexuality Lab ที่ Chicago Northwestern University จะมีการตรวจสอบการไหลเวียนของเลือดบริเวณอวัยวะเพศชาย เมื่อผู้ถูกตรวจสอบดูภาพผู้หญิงเซ็กซี่กับผู้ชายเซ็กซี่ สำหรับเกย์และกระเทย การไหลเวียนของเลือดจะเป็นปกติเมื่อเห็นภาพผู้หญิงเซ็กซี่ แต่การไหลเวียนของเลือดจะเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก เมื่อเห็นภาพผู้ชายเซ็กซี่ เรื่องพวกนี้เป็นสัญชาตญาณอัตโนมัติควบคุมไม่ได้ แล้วการที่สมองของเราจะถูกสร้างมาเป็นแบบไหน มันขึ้นอยู่กับตอนที่เราอยู่ในครรภ์สมองของเราแช่อยู่ในน้ำคร่ำแบบไหน คือโดย default แล้ว สมองของพวกเราจะถูกพัฒนาเพื่อเป็นสมองของเพศหญิง แต่ถ้าตัวอ่อนที่เติบโตอยู่มีโครโมโซมเพศเป็น XY ร่างกายของแม่ก็จะสร้างฮอร์โมนเพศชายในน้ำคร่ำเพิ่มขึ้นมา แต่โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเด็กเป็นเพศชาย ฮอร์โมนเพศชายในน้ำคร่ำก็จะมีความเข้มข้นสูง สมองที่พัฒนาในน้ำคร่ำแบบนี้ก็จะเป็นสมองเพศชาย แต่ถ้าเด็กเป็นเพศหญิง ในน้ำคร่ำก็จะมีการสร้างฮอร์โมนเพศชายต่ำ สมองที่ถูกพัฒนาออกมาก็จะเป็นสมองเพศหญิง แต่ในบางครั้งฮอร์โมนเพศในน้ำคร่ำก็ไม่สอดคล้องกับเพศทางชีววิทยาของเด็ก มันเลยทำให้เกิดเพศทางเลือกขึ้นมา แล้วความเข้มข้นของฮอร์โมนเพศชายก็มีสเปกตรัมที่หลากหลาย ความเป็นเพศก็มีหลากหลายมากขึ้นเช่นกัน สมมติว่าในช่วงพัฒนาสมองของเด็กชาย ในครรภ์ขาดฮอร์โมนเพศชายไม่มากเท่าไหร่ เขาก็อาจจะเป็นผู้ชายสำอาง มีนิสัยรักสวยรักงามนิดหน่อย แต่ยังคงชอบผู้หญิงอยู่ หรือถ้าขาดฮอร์โมนเพศชายมากขึ้นอีกหน่อย เขาก็อาจจะชอบผู้ชายด้วยกัน แต่ยังรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้ชายอยู่ ไม่ได้สนใจการแปลงเพศใด ๆ แต่ถ้าขาดฮอร์โมนเพศชายมากๆ เขาอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงที่ถูกกักขังในร่างของผู้ชาย บางคนอาจจะอยากแต่งหญิง หรือถึงขั้นอยากแปลงเพศเลยก็ได้ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นทิศทางตรงกันข้ามนะครับ และจริงๆแล้วความหลากหลายทางเพศมันยังมีมากกว่านี้อีก แต่ผมไม่อยากจะยกตัวอย่างเยอะ เดี๋ยวคลิปจะยาวจนเกินไปนะครับสำหรับเรื่องฮอร์โมนในน้ำคร่ำมันก็มีเรื่องน่าสนใจอยู่เรื่องหนึ่งนะครับ นักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่าจอห์นแมนนิงจากมหาวิทยาลัยลิเวอร์พูลได้พบว่าเราสามารถรู้ความเข้มข้นของฮอร์โมนตอนที่เราเติบโตในครรภ์ของแม่ได้จากนิ้วมือของเราเองครับ แต่ย้ำอีกครั้งนะครับว่าเรื่องนี้เป็นเพียงแค่ค่าประมาณ แนวโน้มส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้ ไม่ได้แปลว่ามันถูกต้องเป๊ะ ไม่ได้เป็นกฎที่ใช้ได้กับทุกคนนะครับ แมนนิงได้วัดความยาวของมือคนเป็นจำนวนหมื่นๆคน และพบว่าคนที่พัฒนาในน้ำคร่ำที่มีฮอร์โมนเพศชายสูง จะทำให้นิ้วนางยาวกว่านิ้วชี้ ส่วนคนที่พัฒนาในน้ำคร่ำที่มีฮอร์โมนเพศหญิงสูง นิ้วชี้มักจะยาวกว่านิ้วนาง จริงๆแล้วเขาวัดอัตราส่วนนี้โดยละเอียดเลยนะครับ เขาเอาความยาวของนิ้วชี้ไปหารกับความยาวของนิ้วนาง แล้วเรียกอัตราส่วนนี้ว่า 2D ต่อ 4D โดย D มาจากคำว่า digit ที่แปลว่านิ้วมือ ส่วน 2 หมายถึงนิ้วชี้ และ 4 หมายถึงนิ้วนาง แล้วนักวิทยาศาสตร์ก็พบว่าสัดส่วนนี้มีความสัมพันธ์กับฮอร์โมนเพศอยู่พอสมควร เช่น ผู้ชายที่นิ้วนางยาวมากๆ มักจะเป็นคนที่มีความก้าวร้าว กล้าได้กล้าเสีย มีความเป็นผู้นำ เก่งด้านวิเคราะห์ แต่ไม่เก่งศิลปะ และแอบเจ้าชู้อยู่หน่อยๆ แต่ถ้าผู้ชายที่มีนิ้วนางสั้น ก็จะมีนิสัยไปทางตรงข้าม จะเรียบร้อยกว่า ใจเย็นกว่า เก่งศิลปะมากกว่า อะไรแบบนั้นแหละครับ ส่วนผู้หญิงที่นิ้วนางยาว ก็จะเป็นผู้หญิงที่ห้าวๆแมนๆกว่าผู้หญิงปกติอยู่สักหน่อยนึง แต่เราก็พบว่างานวิจัยนี้สามารถบอกแนวโน้มของนิสัยที่เกี่ยวกับฮอร์โมนเพศเท่านั้น แต่ถ้าจะให้ไปบอกรสนิยมทางเพศนั้น มันก็ไม่ค่อยตรงสักเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นเกย์บางคนก็มีนิสัยดุร้ายก้าวร้าว แถมยังกล้าได้กล้าเสีย มีนิ้วนางที่ยาวกว่านิ้วชี้ เพียงแต่ว่าเขาชอบผู้ชายด้วยกัน เท่านั้นเองครับ เอาเป็นว่าเรื่องนิ้วนางกับนิ้วชี้นี้ มันเป็นเพียงสถิติจากงานวิจัยที่บอกแนวโน้มของนิสัยที่เรารู้ไว้สนุกๆเท่านั้นนะครับ แต่ให้ไปชี้หน้าบอกว่าใครเป็นเกย์ไม่เป็นเกย์ก็คงไม่ถูกต้องนักนะครับ โอเค พอถึงตรงนี้เราก็คงพอเข้าใจแล้วนะครับว่าสมองที่เบี่ยงเบนทางเพศนั้นเกิดขึ้นตั้งแต่ในครรภ์ของมารดาคำถามก็คือทำไมแม่ถึงผลิตฮอร์โมนที่ขัดแย้งกับโครโมโซมของลูกได้ ถ้าลูกเกิดมาเป็นเกย์เป็นกระเทย เป็นทอม หรือเลสเบี้ยน มันก็จะส่งผลให้พวกเขามีโอกาสต่ำมากที่จะมีลูก ซึ่งถ้าว่ากันตามทฤษฎีวิวัฒนาการของดาร์วินแล้ว เรื่องนี้เป็นข้อเสียร้ายแรงเลยทีเดียว พวกเขาไม่สามารถมีลูกได้ ก็แปลว่าเพิ่มโอกาสการสูญพันธุ์ แล้วทำไมแม่ที่ผลิตฮอร์โมนเพศไม่ตรงกับโครโมโซมของลูก ยังมีอยู่ในปัจจุบัน พฤติกรรมนี้ควรจะสูญพันธุ์ไปนานแล้ว ไม่ใช่เหรอ ก่อนจะไปตอบคำถามว่าทำไมมนุษย์ถึงวิวัฒนาการมาแบบนี้ เราก็ต้องไปดูว่าอะไรส่งผลให้แม่ผลิตฮอร์โมนไม่ตรงกับโครโมโซมของลูก จากการศึกษาของนักวิทยาศาสตร์ พวกเขาพบว่าการที่แม่ตั้งครรภ์ลูกชายแต่ละครั้ง ร่างกายของแม่จะสร้างแอนติบอดีที่ขัดขวางการเกิดฮอร์โมนเพศชายได้มากขึ้น แปลว่ายิ่งแม่มีลูกชายมากเท่าไหร่ ร่างกายของแม่ก็จะสร้างฮอร์โมนเพศชายได้น้อยลงสำหรับการตั้งครรภ์เพศชายคนถัดไป โดยนักวิจัยพบว่าทุกครั้งที่แม่มีลูกชาย ลูกชายคนต่อไปก็จะมีโอกาสเป็นเกย์เพิ่มมากขึ้น 33% ฟังดูแล้วเจ้าเลข 33% เนี่ยดูเหมือนเยอะนะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น สมมุติว่าลูกชายคนแรกมีโอกาสเป็นเกย์อยู่ 2% นั่นจะทำให้ลูกชายคนที่ 2 มีโอกาสเป็นเกย์เพิ่มขึ้นเป็น 2.66% มันก็ดูไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับ แล้วปรากฏการณ์นี้เราเรียกมันว่า Fraternal birth order effect และจากการสำรวจวัฒนธรรมของชนเผ่าโบราณ นักวิทยาศาสตร์ก็พบว่าสังคมสมัยก่อน ถ้าครอบครัวไหนมีเกย์เกิดขึ้น ครอบครัวนั้นก็จะมีความมั่นคงและอยู่รอดได้ดีกว่า ในสมัยก่อน มนุษย์ยังไม่รู้จักการคุมกำเนิด ถ้าหากครอบครัวไหนมีลูกชายเยอะ พวกเขาก็จะเน้นล่าสัตว์หาอาหาร หาสาวมาแต่งงานเข้าบ้าน ลูกหลานก็จะมีมากมาย ซึ่งใช้ทรัพยากรเป็นจำนวนมาก คือเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าชีวิตในอดีต สมัยที่มนุษย์ยังใช้ชีวิตอยู่ในทุ่งหญ้าแอฟริกา ผู้หญิงต้องพึ่งพาผู้ชายในการดำรงชีวิตเป็นหลัก ถ้าไม่มีผู้ชายดูแล ผู้หญิงก็แทบไม่มีโอกาสรอดชีวิตเลย ผู้ชายจึงต้องเป็นเสาหลักในการดูแลภรรยาและลูก ซึ่งต้องใช้พละกำลังและทรัพยากรเป็นจำนวนมาก และในอดีตมนุษย์ยังอยู่เป็นชนเผ่าเล็กๆ ตัวเลือกผู้หญิงก็จะน้อย การมีพี่น้องผู้ชายมาก ก็อาจเกิดการแย่งชิงผู้หญิง ต่อสู้หรือฆ่ากันเองระหว่างพี่น้อง ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่นัก ดังนั้นเมื่อแม่มีลูกชายเยอะๆ ธรรมชาติก็บอกว่าพอแล้ว และกลไกในร่างกายของแม่ก็จะสร้างลูกชายคนต่อไป ให้มีโอกาสเป็นเกย์ที่สูงขึ้น และจากการสำรวจเชิงสถิติของนักวิทยาศาสตร์ พวกเขาก็พบว่าเกย์ส่วนใหญ่จะเกิดมาพร้อมกับนิสัยที่พิเศษเฉพาะตัว นั่นก็คือความเป็นมิตร เข้ากับคนง่าย ชอบช่วยเหลือคนอื่น และยังมี EQ ที่สูงกว่าบุคคลทั่วไปโดยเฉลี่ยนะครับ ดังนั้นน้องชายที่เป็นเกย์ก็มักจะเป็นตัวแปรสำคัญในการรวมครอบครัวให้มีความสามัคคีกัน พี่น้องเคารพซึ่งกันและกัน มีความสุขที่สำคัญ น้องชายคนนั้นไม่ไปแย่งผู้หญิงของพี่ด้วย และนอกจากนี้ทรัพยากรที่น้องชายคนนั้นหามาได้ ก็จะถูกใช้ไปกับการดูแลครอบครัว ดูแลพี่น้อง หรือใช้เลี้ยงหลานๆ เพราะว่าน้องชายคนนั้นเขาจะไม่มีลูกเป็นของตัวเอง และนั่นจะทำให้ครอบครัวนี้มีความแข็งแกร่ง มีโอกาสสืบพันธุ์ได้มากกว่าครอบครัวอื่น แม่ที่สร้างแอนติบอดีเพิ่มโอกาสให้ลูกชายคนถัดไปเป็นเกย์เนี่ยจึงถูกคัดเลือกมาให้กลายเป็นความสามารถพื้นฐานของมนุษย์ เพราะว่าคุณลักษณะแบบนี้ทำให้พวกเราไม่สูญพันธุ์ และถ้าเกย์หรือกระเทยคนไหนอยากรู้ว่าที่ตัวเองเป็นแบบนี้เพราะแอนติบอดีของแม่หรือเปล่า ก็สามารถเอาเลือดของแม่ไปตรวจสอบได้นะครับ อย่างเช่นที่ Brock University สหรัฐอเมริกา ก็มีบริการตรวจสอบเลือดของแม่ เพื่อดูว่าแม่มีแอนติบอดีเกี่ยวกับฮอร์โมนเพศชายมากหรือน้อย และวิเคราะห์ว่าเรื่องนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้ลูกของเขาเป็นเกย์หรือเปล่า โอเค จริงๆ แล้วสาเหตุการเกิดเกย์เนี่ยมันยังมีอีกมากมาย แต่ว่าภูมิคุ้มกันของแม่ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุนั้นเช่นกันครับ แล้วเรื่องนี้ก็มีตัวอย่างจริงอยู่นะครับ ในการศึกษาของศาสตราจารย์พอลวาเซ่จาก University of Lethbridge เขาได้ศึกษาวัฒนธรรมของชนเผ่าโบราณที่หมู่เกาะซามัว ประเทศอินโดนีเซีย โดยวัฒนธรรมโบราณของชาวเกาะซามัว จะมองเพศตรงกลางเป็นเพศที่ 3 ที่ได้รับการยอมรับจากชุมชน โดยเขาเรียกเพศนี้ว่าฟาฟาฟิเน่ที่หมายถึงผู้หญิงที่อยู่ในร่างของผู้ชาย โดยฟาฟาฟิเน่จะเป็นที่ยอมรับของชาวเกาะไม่ต่างจากเพศชายและเพศหญิงเลย พวกเขาจะมองว่าเพศนี้เป็นเรื่องปกติ และยังเชื่อว่าถ้าครอบครัวไหนมีฟาฟาฟิเน่ครอบครัวนั้นก็จะโชคดี ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ศาสตราจารย์พอพบว่าครอบครัวไหนมีฟาฟาฟิเน่จะเป็นครอบครัวที่ไม่ค่อยขัดสนเรื่องเงิน ลูกหลานบ้านนี้มักจะมีคุณภาพ ได้รับการศึกษาที่ดีกว่าค่าเฉลี่ยของชาวเกาะซามัวโดยทั่วไป นั่นก็เพราะว่าฟาฟาฟิเน่มักจะไม่มีครอบครัวและลูกของตัวเอง พวกเธอจะใช้พลังงานส่วนใหญ่ในการดูแลครอบครัวของพ่อแม่และพี่น้องเป็นหลัก ฟาฟาฟิเน่จะมีความเอาใจใส่ มีความละเอียดละออในการดูแลบ้าน ดูแลพ่อแม่ เลี้ยงหลาน ไม่ต่างจากผู้หญิงปกติ ในขณะเดียวกันก็มีพลังงานที่มากพอในการทำงาน หาทรัพยากรเข้าบ้านได้ไม่ต่างจากเพศชาย และยิ่งในโลกอดีตที่ไกลกว่านั้น เช่นในทุ่งหญ้าแอฟริกา มนุษย์ไม่ได้แยกอยู่เป็นครอบครัวที่ชัดเจนแบบนี้ แต่อยู่เป็นชนเผ่า การมีเกย์หรือกระเทย หรือฟาฟาฟิเน่จะเป็นการเพิ่มจำนวนของผู้ใหญ่ในการหาอาหาร การเลี้ยงดูปกป้องดูแลเด็กที่มีประสิทธิภาพ โดยไม่ต้องเพิ่มจำนวนเด็ก ไม่สนใจแข่งแย่งผู้หญิง หรือชิงความเป็นใหญ่กับผู้ชายคนอื่นๆ แถมเกย์ยังเป็นนักกิจกรรมที่หลอมรวมผู้คนในเผ่าให้สามัคคีกันได้เป็นอย่างดี ตอนสมัยเป็นนักเรียน พวกเราเคยทำงานกลุ่มกันใช่ไหมครับ ยิ่งผมจบมาจากโรงเรียนชายล้วน ยิ่งมองเห็นเรื่องนี้ได้ชัด ถ้ากลุ่มไหนที่มีกระเทย กลุ่มนั้นแหละจะมีงานที่สบาย เพราะว่ากระเทยจะมีความสามารถในการผลิตผลงานที่เจ๋งๆ ที่ดีๆ จนอาจารย์ชอบออกมาอยู่เสมอ กระเทยหรือเกย์มักจะมีความคิดสร้างสรรค์ที่สูงมากๆ จนผมเทียบไม่ติดเลยครับ หรือเราอาจเคยได้ยินเพื่อนผู้หญิงบอกว่า เธอได้เจอกับผู้ชายที่ดีมากๆ เข้ากับเธอได้ทุกอย่าง แต่เสียอย่างเดียวเขามีผัวแล้ว อะไรทำนองนี้ใช่ไหมครับ เพราะลักษณะนิสัยพื้นฐานในยีนของเกย์และกระเทยโดยส่วนใหญ่แล้ว จะทำให้พวกเขาเป็นมิตร เข้าอกเข้าใจ และเข้ากับคนอื่นได้ดีกว่านั่นแหละครับ ดังนั้นแนวคิดที่มองว่าการเป็นเกย์กระเทยทอมเลสเบี้ยนทำให้สืบพันธุ์ไม่ได้นี้ เป็นผลเสียร้ายแรงต่อทฤษฎีวิวัฒนาการธรรมชาติ และควรจะสูญพันธุ์ไปนั้น ไม่ค่อยถูกต้องสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าสิ่งมีชีวิตบางประเภท อยู่กันเป็นกลุ่ม อยู่กันเป็นสังคม อย่างมนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์สังคมอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ การอยู่รอดในธรรมชาติอันโหดร้าย จึงเป็นการอยู่แบบสังคม มองสังคมโดยรวมมากกว่า ถ้าสังคมไหนแข็งแกร่งเพียงพอที่จะอยู่รอดไปได้ สังคมนั้นก็จะถูกคัดมา แล้วความเป็นเกย์กระเทยทอมเลสเบี้ยนเนี่ยก็เป็นตัวส่งเสริมให้สังคมนี้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น จะเห็นว่าความเบี่ยงเบนทางเพศนั้น เป็นมาตั้งแต่เกิด ถูกตั้งค่าตั้งแต่ตอนที่สมองพัฒนา ทั้ง biological sex gender identity และ sexual orientation คือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างสรรค์มา และไม่จำเป็นต้องตรงกันก็ได้ เพศตรงกลางมีโครงสร้างสมองที่ต่างจากเพศปกติ มีการทำงานของ sexual attraction circuit ที่แตกต่างออกไป ซึ่งนั่นคือตัวตนที่พวกเขาเป็น ไม่ใช่ความผิดปกติ การจะบังคับให้พวกเขาเหมือนเพศปกติ บังคับให้เกย์หรือกระเทยแต่งงานกับผู้หญิง หรือบังคับให้ทอมหรือเลสเบี้ยนแต่งงานกับผู้ชาย นั่นแหละคือสิ่งที่ผิดธรรมชาติมากกว่า เพศตรงกลางไม่ใช่ความผิดปกตินะครับ สิ่งมีชีวิตหลายสปีชีส์ก็มีพฤติกรรมรักร่วมเพศไม่ต่างกับมนุษย์ สิ่งที่ผมคิดว่าผิดธรรมชาติที่สุดก็คือ การที่เรามองว่าพวกเขาผิดปกตินั่นแหละ คือสิ่งที่ผิดธรรมชาติ แต่ที่เล่ามาทั้งหมดนี้คือการเกิดขึ้นของสมองเกย์และกระเทยที่เกิดจาก Fraternal birth order effect เท่านั้นนะครับ ยังมีอีกหลายกรณีที่ลูกชายคนเดียว หรือลูกชายคนโต เกิดมาเป็นเกย์หรือกระเทย ซึ่งมันไม่ตรงกับ Fraternal birth order effect มันเกิดขึ้นได้ยังไง หรือทำไมฝาแฝดแท้บางคู่ บางคนเป็นเกย์บางคนไม่ได้เป็นเกย์ทั้งที่พวกเขามี DNA ที่เหมือนกันเป๊ะ เรื่องพวกนี้มันสามารถอธิบายได้ในระดับยีนนะครับ และพูดถึงยีน ยีนเกย์มันคืออะไร มันมีจริงไหม หรือแม้แต่ในวัฒนธรรมของชาวกรีกโบราณ มีบันทึกมากมายที่บอกว่าพวกเขายอมรับการรักร่วมเพศของชายรักชาย และมองว่ามันเป็นเรื่องปกติด้วยซ้ำ จะเห็นว่าเรายังเหลือเรื่องให้คุยกันอีกเยอะนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ค่อนข้างยาวแล้ว ผมขอยกเรื่องพวกนี้ไปคุยในตอนที่ 2 ต่อนะครับ ดังนั้นกด Subscribe ไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไปที่จะมาเร็วๆนี้นะครับ และในคลิปนี้ผมต้องขอขอบคุณหมอเอลชัชพลเกียรติขจรธาดา ที่อนุญาตให้เอาเนื้อหาในหนังสือ 500 ล้านปีของความรัก มาพูดในคลิปของผมได้นะครับ โดยเนื้อหากว่า 60% ในคลิปนี้ก็ถูกเขียนอย่างละเอียดในหนังสือเล่มนี้แล้วนะครับ และเนื้อหาอีกประมาณ 40% ที่เหลือ ผมก็ได้รวบรวมมาจากงานวิจัยต่างๆในอินเทอร์เน็ต และเอามาเรียบเรียงใหม่ สรุปให้พวกเราฟังนะครับ และถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไป และถ้าใครอยากสนับสนุนช่องนี้ ก็สามารถกดปุ่มสมัครสมาชิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ และก่อนจากกันอย่าลืมช่างสงสัยเขาไว้นะครับ สวัสดีครับ